ตาทองงิ้วรายให้โชคสาวติดใจพาครอบครัวมาแก้บนไม่พลาดเลขเด็ดลุ้นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนางเพ็ญพวงบุญอายุห้าสิบหกปีชาวจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมครอบครัวสามีและลูกเดินทางมาพบหลวงพ่อแป๊ะแจ้งความประสงค์จะมาแก้บนกับหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายบนศาลาการประเรียนพร้อมกับนำรองเท้าหนังเสื้อผ้าชุดเข็มขัดหมวกแว่นตาและนำแหวนทองคำหนักสองสลึงมามอบให้แก้บนเพราะได้โชคก้อนโตจากตาทองงิ้วราย โดยจุดธูปเทียนบูชาถวายดอกไม้พร้อมกับหยิบแหวนที่ใส่ในกล่องออกมาสวมแหวนที่นิ้วมือตาทองงิ้วรายบอกกล่าวให้รับทราบถึงการมาแก้บนครั้งนี้พร้อมกับนำกล้องโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายภาพไว้จากการล้วงลูกไข่ในตะข้องที่อยู่ด้านหน้าออกมาให้ดูและเผยว่าเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตนและครอบครัวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเพราะได้ยินชื่อเสียงมานานว่าวัดแห่งนี้ให้โชคให้ลาภกับผู้คนมากมายโดยเฉพาะชื่อเสียงของตาทองงิ้วรายกระฉ่อนไปทั่วเลยอยากมาเห็นตัวตนและมากราบไหว้ขอโชคขอลาภเหมือนคนอื่นที่ได้โชคไป นางเพ็ญยังเผยอีกว่าหลังจากที่ได้มาเห็นตัวหุ่นซึ่งเหมือนคนจริงเมื่อมองไปที่ใบหน้ารู้สึกท่านยิ้มให้ยังบอกกับครอบครัวด้วยว่าท่านยิ้มให้ครอบครัวและคนที่มาด้วยต่างบอกว่าท่านอาจมาให้โชคลาภก็ได้ตนเองเหลือบไปมองในอ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียนแต่เทียนปลิวมองไม่ชัดเลยหยิบเอาตะข้องที่ตั้งอยู่ยกมืออธิษฐานขอให้ได้โชคและยังบอกอีกว่าอยากให้พวกตนมาเยี่ยมบ่อยก็ขอให้โชคให้ลาภเป็นค่าเดินทางจะได้มาหาบ่อยๆ จากนั้นก็ทำการล้วงไข่ในตะข้องขึ้นมาสามลูกปรากฏว่าได้เลขสามสองเก้าหยิบโชว์ให้ญาติดูพร้อมกับถ่ายภาพไว้กันลืมทุกคนต่างยกมือท่วมหัวขอให้ได้โชคแล้วจะกลับมาแก้บนอีกเมื่อกลับไปบ้านเพื่อนบ้านต่างถามกันใหญ่ว่าไปไหว้ตาทองงิ้วรายมาได้เลขเด็ดอะไรกลับมาตนเองก็บอกไปว่าได้เลขสามสองเก้าชาวบ้านต่างบอกว่าเลขสวยญาติญาติก็ซื้อตามกันหลายคนวันหวยออกปรากฏว่าเลขท้ายสามตัวออกเลขสามเก้าสองทุกคนต่างเฮตกใจแบบไม่น่าเชื่อเมื่อรวมกันแล้วได้โชคร่วมหนึ่งล้านวันนี้เลยนำสิ่งของมาแก้บนรวมถึงซื้อแหวนทองคำหนักสองสลึงมามอบให้ตาทองงิ้วรายที่ให้โชคและครั้งนี้เช่นกันล้วงไข่ในตะข้องอีกครั้ง ได้เลข สี่ หก สาม พร้อมกับบนไว้หากได้โชคอีกจะนำสร้อยทองมาถวายหนักหนึ่งบาทก่อนกลับได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆในวัด